ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
อ่ะครับสวัสดีครับน้องๆเราเรียนกันจบกันไปแล้วใช่ไหมครับในหน่วยที่ ห้าจุดหนึ่ง นะที่พี่บอกว่าอะไรนะครับเป็นด่านแรกด่านง่ายๆของบทที่ห้าจำได้ไหมครับบทที่ห้าเราเรียนเรื่องอะไรมาทวนก่อนบทที่ห้าเราเรียนกันในเรื่อง sentence นั่นเองก็คือเรื่องของการสร้างประโยคนะครับนะวันนี้หลังจากเรียนกันตรงนั้นจบไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาขึ้นกันละว่าในหน่วยต่อในหน่วยต่อมานะครับหลังจากที่น้องๆได้เรียนในห้าในบทที่ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ทำแบบฝึกหัดบท ห้าจุดหนึ่ง มาแล้ววันนี้เรามาเรียนบทที่ ห้าจุดสอง กันต่อเลยนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะฮะบทนี้เป็นบทที่ ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ต้องใช้ ความจำนิดนึงเพราะค่อนข้างจะมีกฎอยู่หลายข้อมีเรื่องอยู่หลายอย่างอยู่กันนะครับเพราะฉะนั้นก็ก่อนเราจะเริ่มเรียนก็ ให้น้องๆทุกคนตั้งสติแล้วก็เตรียมใจทำสมาธิดีๆนะครับเพราะว่าในบทที่ ห้าจุดสอง Agreement of Subject and Verb ตรงนี้เราจะต้องใส่ใจกับมันเป็นพิเศษหน่อยพี่เชื่อว่าถ้าน้องๆทุกคน ใส่ใจกับ การเรียนในบทนี้นะครับก็จะผ่านฉลุยแล้วก็จะได้ความรู้ติดตัวไปจนกระทั่งทำข้อสอบสำเร็จแน่นอนนะครับเพราะว่า บอกไว้ก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเจอในข้อสอบ error นะบ่อยเหมือนกันเรารู้จักข้อสอบ error ใช่ไหมครับ ข้อสอบ error ใช่ไหม จริง อ่านแบบ international ไม่อ่าน error อ่านว่าอะไรฮะ error error ข้อสอบ error นี่จริงๆนี่ เออ <laughs> เขาตั้งชื่อว่าข้อสอบ error เพราะอะไรฮะเพราะว่าคนทำจะจะจะ error เดี๋ยวข้อสอบมันไม่ได้ error นะข้อสอบมันไม่ได้เป็นอะไรเลยจริงๆเราเนี่ยแหละ error เองนะฮะทำทีโอ้โหสมองนี่มึนตึ๊บไปหมดเลยว่าอะไรเป็นอะไรกันแน่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ ไอ้บทนี้ล่ะเจอในเชื่อว่าถ้ามีข้อสอบ error ยี่สิบข้อนะฮะเจอประมาณปีละ หนึ่งถึงสอง ข้อ เจอบ่อยๆด้วยเจอซ้ำๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรียนได้ก็คาดว่า ถ้าเข้าใจนะฉลุยเลยข้อสอบทำได้แน่ๆละโอเคนะครับอ่ะงั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่าอะไรคือเรื่องนี้ฮะ น้องๆรู้จักไหมครับบทที่ชื่อว่า Agreement of Subject and Verb แปลว่าอะไรครับ บทนี้ชื่อก็ยากนะบอกก่อนนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งในหนึ่งในทักษะทางภาษาที่ไม่มีในภาษาไทยทำไมไม่มีในภาษาไทยมาดูตรงนี้ครับ เขาบอกว่าในทางภาษาไทยนะประธานประธาน ประธานที่เคารพนี่ บวกกับคุณกริยา นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันนี่คือในภาษาไทยนะบอกก่อนนะครับ ในภาษาไทยประธานกับกริยาส่วนใหญ่นะครับไม่มีความสัมพันธ์กัน ไม่มีความสัมพันธ์กันเพราะจำได้ไหมฮะเพราะพี่เคยบอกว่าภาษาไทยมันเป็นภาษาอะไรนะ คำโดดจำได้ไหมครับเป็นภาษาคำโดดภาษาคำโดดคืออะไรภาษาคำโดดก็คือมี A มี B มี C มี D มาต่อกันไปเรื่อยเรื่อย ไม่มีความผกผันทางภาษา B ต้องผันตาม A ไหมไม่ต้อง C ต้องผันตาม B ไหม ก็ไม่ต้องอยู่ดีไม่ต้องเลยเขาบอกว่าไปเรื่อยๆอย่างนี้มีพ่อ อ่ะเขาบอกว่าก็ตอบไปเรื่อยพ่อของฉัน กินข้าวแล้ว บอกว่า อร่อยมาก อะไรคือตอบไปเรื่อยๆเขาบอกภาษาคำโดดเป็นภาษาที่เอาคำมาต่อคำมาต่อคำมาต่อแล้วมันก็ต่อไปเรื่อยๆไม่มีการผันไม่มีการแปลอะไรเลยก็คือเราจำพ่อแปลว่าพ่อใช่ไหมบิดาของแปลว่าบิดาของฉันฉันก็คือฉันแปลว่าไอใช่ไหมตัวฉันเองกินก็แปลว่ากินไม่มีการมาแบบเฮ้ยไม่มีการมาผันอย่างนี้เขาบอกไม่มีการมาผันหมายความว่าเอ่อประธานเปลี่ยน กริยาไม่เปลี่ยน อย่างนี้นะ กริยาไม่เปลี่ยน เออแปลกดี ประธานเปลี่ยนกริยาไม่เปลี่ยน พ่อ กิน โอเคไหมโอเคก็คือพ่อกิน ฉัน เปลี่ยนจากเอ้ยเขียนไม่สวยนี่เอาใหม่ใหม่ฉัน กิน ก็ฉันกินนะ กินเหมือนเดิมเขา กิน กินเหมือนเดิมไหม กินกินเหมือนเดิมไม่มีความเปลี่ยนแปลงทางรูปกริยาเลย เป็นไหมเห็นไหมเนี่ยอันนี้พอพอเรามาเลยพอเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่กำลังจะบอกว่าพอเรามาเรียนเรื่อง agreement of subject and verb เนี่ยเราจะเริ่มงง เอ๊ะทำไมภาษาเขาถึงมีอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ธรรมชาติภาษาเราเราเรียนเราจะไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะเพราะเขาบอกว่าในทางภาษาอังกฤษนะครับในทางภาษาอังกฤษเขาบอกเมื่อประธานเปลี่ยนกริยาเปลี่ยนนะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูป เนอะจะเปลี่ยนด้วยปัจจัยต่างๆเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่ามันจะเปลี่ยนเพราะอะไรบ้างแต่ต้องบอกก่อนว่าในทางภาษาอังกฤษเมื่อประธานเปลี่ยนกริยาจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักก่อนว่าประธานมีกี่แบบมีกี่ประเภทพอเรารู้แล้วประธานมีกี่แบบมีกี่ประเภทมีลักษณะใดบ้างของประธานเราจะรู้ว่าเราจะเปลี่ยนกริยาได้ไหม รู้ละก็จะเปลี่ยนกริยาเป็นนะเพราะฉะนั้น อย่าติดความเคยชินภาษาไทย อย่าติดความเคยชินภาษาไทยว่าประธานอย่างไรกริยามัน หมดอย่างนั้นเลยภาษาอังกฤษเขาบอกว่ากริยามีความเปลี่ยนแปลงตามประธานเปลี่ยนแปลงตามประธานนี่เขาเรียกว่าเป็นภาษา ที่ไม่ใช่หลักของภาษาคำโดดหลักของภาษาคำโดดนี่ประธานเปลี่ยนกริยาไม่เปลี่ยนไม่มีการผันเอามาต่อกันเรื่อยๆเห็นไหมต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีความผกผันทางภาษาเลยนะครับ โอเคนะนี่คือธรรมชาติภาษาไทยแต่ธรรมชาติของภาษาอังกฤษคืออะไรเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้อันที่จริงเราอาจจะคุ้นๆนะ คุ้นๆอ่ะง่ายๆเลยอ่ะใช่ไหม agreement of subject อันที่จริงเราจะคุ้นๆเขาบอกเบสิกง่ายๆถ้าหนูเรียนตั้งแต่ถ้าน้องๆเรียนตั้งแต่สมัยประถมน้องต้องรู้ว่าอะไรครับกริยาตระกูลตระกูลนี้รู้จักไหมกริยาตระกูล verb to be รู้จักไหม รู้อยู่แล้วมีอะไรบ้างฮะ is am are ใช่ไหมหนูก็จะรู้ is am are จริงๆมีแต่ is am are ไหม verb to be ไม่ได้มีแต่ is am are เพราะ is am are เป็นรูป present ของ verb to be จริงๆ is am are เป็นรูป present นะแต่จริงๆมีรูปอดีตด้วยเป็นรูป past คือรูปอะไรคะ was กับ were ด้วยเนาะมี was กับ were ด้วย ใช่ไหมมีอะไรอีก มีรูป perfect ด้วยก็คือ have been จริงไหมมีรูป perfect มีรูป have been โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปใส่ใจมันนะครับอย่าเพิ่งไปใส่ใจมันน้องอาจจะงงเอ้ยอะไรคือ have been ไม่เคยเห็นอะไร was were ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆเดี๋ยวตอนที่เราเรียนบทถัดไป ตอนที่เราเรียนบทเรื่อง tense นะฮะ tense เราจะเข้าใจมากขึ้นว่ารูปรูปกริยามีอะไรลักษณะยังไงบ้างแต่ทีนี้บอกก่อนว่า verb to be เนี่ยมันมีมีหลายรูป เราเรียนตั้งแต่เด็กๆแล้ว is am are เนี่ยจริงไหมเราก็จะรู้ว่าอะไร I ใช้กับ am เห็นปะ แปลเหมือนกันนะ is am are แปลว่าเป็นอยู่คือ เป็นอยู่ใช่ไหมจำได้ไหมฮะ is am are แปลว่า เป็นอยู่คือน้องบางคนบอกอ๋อ is แปลว่าเป็น am แปลว่าอยู่ are แปลว่าคือใช่ปะ ไม่ใช่อย่างงง คือคือพี่พูดอย่างนี้ฟังเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่เป็นกันตอนเด็กๆตอนพี่อยู่ประถมนะครับประถมหนึ่งประถมสองครูสอนเรื่องนี้อ๋อ is am are แปลว่าเป็นอยู่คืออ๋อ is เป็นนะ am อยู่เออ are คือใช่ไหมไม่ใช่มันแปลว่าอะไร is ก็แปลว่าเป็นอยู่คือ am ก็แปลว่าเป็นอยู่คือ are ก็แปลว่าเป็นอยู่คือทีนี้มันใช้ต่างกันก็คือว่าอะไร I ใช้กับ am ใช่ไหม I you we they ใช้กับอะไรครับ are ใช่ไหม he she it ใช้กับ is ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าสมมติประธานที่เป็นชื่อคนที่เป็นเอกพจน์ใช้กับอะไร เอกพจน์ใช้กับ is ถ้าเป็นพหูพจน์ ใช้กับ are เห็นไหม เรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วอะเรื่องเนี้ย เนี่ยฮะเบื้องต้นของ agreement คืออะไรประธานเปลี่ยนคือเป็นประธานคนละตัวกริยาก็ใช้ คนละตัวก็ใช้ไม่เหมือนกันสักอันเลยอะ เห็นไหมครับว่ามันมีลักษณะทางความผันแปรทางภาษาเราก็ต้องมานั่งจำเนอะกริยาตัวไหนใช้กับประธานตัวไหนประธานเปลี่ยนกริยาเปลี่ยนทีนี้มันเปลี่ยนด้วยอะไรบ้าง นะฮะเขาบอกว่าความแตกต่างความเหลื่อมล้ำความผกผันทางภาษาอังกฤษที่มีการเปลี่ยนกริยาตามประธานเขาบอกว่าจะเปลี่ยนกริยา ตามประธาน นะฮะ ตามประธานนะฮะก็ต่อเมื่อหนึ่งเขาบอกว่า ประธานเปลี่ยน ถูกปะ นะเขาบอกว่าจะเปลี่ยนจาก is เปลี่ยนเป็น am ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ประธานมันเปลี่ยนจาก he she it ไปเป็น I ถูกปะเปลี่ยน is เป็น are เมื่อไหร่ครับก็เมื่อเปลี่ยนจาก he she it ไปเป็น you we they จริงปะ เปลี่ยน are ไปเป็น am ก็ต่อเมื่ออะไรครับก็ต่อเมื่อเปลี่ยนจาก you we they ไปเป็น I อย่างเงี้ยเขาบอกประธานเปลี่ยนกริยาเปลี่ยนข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งเขาบอกข้อที่สอง จะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเวลาเปลี่ยน ให้จำเลยนะนี่ดอกจันไว้เวลาเปลี่ยน เวลาเปลี่ยนยังไงอ่ะเขาบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ในวันนี้ กริยาใช้แบบหนึ่งกริยาใช้แบบหนึ่ง พูดเรื่องที่เกิดเมื่อวานนี้ ใช้กริยาอีกแบบหนึ่ง พูดเรื่องที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ กริยาแบบหนึ่งเชื่อไหมครับเขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนกริยาจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนคล้อยกันไปเรื่อยๆคล้อยกันไปเรื่อยๆเนาะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆอันนี้สำคัญเนาะ เรื่องเวลาเปลี่ยน นะฮะเช่นพูดถึงเรื่องวันนี้พูดถึงเรื่องเมื่อวานพูดถึงเรื่องพรุ่งนี้หรือพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทุกทุกวันเวลาเปลี่ยนก็จะกลายไปเป็นกริยาเปลี่ยนอันนี้จริงๆเนี่ยเราจะคุ้นกันในเรื่องที่เราจะเรียนบทถัดไปมันคือเรื่อง tense ครับ มันคือเรื่อง tense จำได้ไหมเรื่อง tense จริงๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเวลา ทันทีที่มีความเปลี่ยนแปลงทางเวลามีความผกผันผันแปรทางเวลากิริกริยาเนี่ยทำไมมันก็จะผันตามประธานไปด้วยเรื่อยๆ นะเดี๋ยวเราจะเรียนกันเลยเรื่องถัดไปละไว้ก่อนแต่ให้รู้ไว้ว่านี่สำคัญนะบอกประธานเปลี่ยนเวลาเปลี่ยน มันจะเกิดทันทีนะที่สำคัญเออมันจะเกิดการผันแปรทางกริยาที่สำคัญ นะเขาบอกว่านอกจากจะเป็นประธานเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนนะฮะ เราก็จะต้องรู้อีกว่าอะไรเปลี่ยนแล้วมันจะเปลี่ยนนะอันที่สาม คือ นี่นะครับเออเขาเขาบอกว่าตัวเชื่อมประธานเปลี่ยน ตัวเชื่อมประธานเปลี่ยน หรือ ลักษณะของประธานเปลี่ยน น้องเริ่มงงเฮ้ยมันมันแปลว่าจังใดฮะเนี่ยตัวเชื่อมประธานเปลี่ยนหรือลักษณะของประธานเปลี่ยน มันแปลว่าจังใดอ่าเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ เอางี้ น้องอาจจะคุ้นเคยเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างแล้วน้องจะเห็นเคลียร์นะสมมติพี่อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะสมมติ นี่นะเอ่อ I สมมตินะครับ I เอ่อ am in the classroom แปลว่าอะไรฮะน้องๆง่ายมากกริยาคือ am ก็คือแปลว่าอยู่เนาะฉันทำไมอยู่ในห้องเรียนถูกปะ ใช้ I ประธานเป็น I ก็เลยใช้ ถูกปะ เขาบอกว่าอ่ะดูในกฎสามข้อนะครับเขาบอกว่า หากอ่ะมันมีกฎสามข้อมีกฎสามข้อคือ ประธานเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนและสุดท้ายคือตัวเชื่อมประธานหรือลักษณะของประธานเปลี่ยนจริงๆคล้ายๆกันนะแต่เดี๋ยวจะจะชี้ว่าจริงๆมันต่างกันยังไง อ่ะข้อหนึ่งกับข้อนี้คล้ายๆกันจริงปะ แต่เดี๋ยวจะบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะอย่างนี้นะเขาบอกถ้าเปลี่ยนประธาน ถ้าเปลี่ยนประธานในตามกฎข้อที่หนึ่งคือประธานเปลี่ยนประธานเปลี่ยนกริยาจะเปลี่ยนพี่เปลี่ยนจาก I เป็น you พี่เปลี่ยนจาก I เป็น you โอเคไหม เปลี่ยนจาก I เป็น you ต้องเปลี่ยนกริยาไหมเปลี่ยน you are ได้ไหม her you are in the classroom ได้ไหมครับ ได้เนอะ เนี่ยเปลี่ยนประธาน พอเปลี่ยนประธานปุ๊บกริยาเปลี่ยนเป็นไปตามข้อหนึ่งไหม เป็นไปตามข้อหนึ่ง เป็นไปตามข้อหนึ่ง โอเคไหมก็บอกว่าถ้าเปลี่ยนเวลา อย่างข้อสองเขาบอกอะไรฮะเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนเวลา นะไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ไอ้อย่างอย่างในข้อนี้ใช้ am แปลว่าใช้ are น่าจะแปลว่าพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทำไมครับเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันถ้าบอกว่าถ้าไม่ใช้ am ไม่ใช้ are ใช้เอ่อใช้เป็นอย่างอื่นก็แปลว่าเวลาเปลี่ยนนะอย่างนี้อย่างนี้สมมติสมมตินะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องในปัจจุบันอันนี้สองอันนี้เป็นปัจจุบันไม่ได้พูดถึงปัจจุบันพูดถึงเรื่องในอดีตฉันอยู่ในห้องเรียนแต่ไม่ได้อยู่ในขณะนี้นะอยู่เมื่อเมื่อวาน นะสมมติใช้ประธานเป็น I ใช้ I were นี่นะครับ แล้วพี่ก็ใส่เติมเข้าไปด้วยแล้วกันว่า yesterday I were in the classroom yesterday ใช้ were กับ I ใช้ were กับ I เห็นไหมว่ามันมีลักษณะของอะไรฮะ มันมีลักษณะของการเปลี่ยน กริยาตามเวลาด้วย นอกจากจะเปลี่ยนตาม ประธานเปลี่ยนประธานจาก I ไปเป็น you ก็เปลี่ยน เปลี่ยนประธานจาก I เหมือนเดิมนะแต่พูดแล้วเปลี่ยนเวลา เป็น yesterday เราเปลี่ยนกริยาไหมเปลี่ยนเป็น were เหมือนกัน จริงๆอันที่จริงนะพี่บอกว่าไม่ใส่ yesterday ก็รู้ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วอาจจะเป็นเมื่อวานหรืออาทิตย์ก่อนจริงปะสมมติพี่ปิดอันนี้ทิ้งไปพี่เขียนแต่ว่า I were in the classroom ก็รู้แหละว่าเป็นเรื่องที่ทำไมครับนี่เป็นเสน่ห์ของภาษาอังกฤษนะ คนไทยนี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะสมมุติพี่พูดเป็นภาษาไทยว่าฉันนี่ไง ฉันอยู่ในห้องเรียน โอเค อยู่ในห้องเรียนฉันอยู่ในห้องเนี่ยฝรั่งเขาพูดเหมือนเดิมเลยฉันอยู่ในห้องเรียนแต่อันเนี้ยพอเขาพูดปุ๊บเขารู้เลยว่าน่าจะอยู่เดี๋ยวนี้หรืออยู่ตอนนี้อยู่ในปัจจุบันนี้เพราะอะไรใช้ am ในขณะเดียวกันเขาเปลี่ยนใหม่เขาพูดว่าฉันอยู่ในห้องเรียนเออเขารู้ทันทีว่าตอนนี้อยู่ไหม ไม่อยู่น่าจะอยู่เมื่อวานหรืออยู่ในอดีตเขาสังเกตจากตรงไหนเขาสังเกตจากนี่ไง สังเกตจากการผันกริยา ภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่าดูแค่กริยาก็รู้ละว่าทำอะไรอยู่ทำตอนไหนทำเมื่อไหร่ใครเป็นคนทำแต่ถ้าภาษาไทยไม่ได้ภาษาไทยต้องเติมบุพบทลงไปหน่อย อย่างนี้นะภาษาไทยเขาต้องบอกว่าฉันอยู่ในห้องเรียนขณะนี้เห็นไหม ต้องมีการเติมบุพบททางเวลาลงไปหรือ ฉันเคยอยู่ในห้องเรียน ฉันอยู่ในห้องเรียนเมื่อกี้นี้เห็นไหมมีการใส่บุพบทย้อนเวลาบอกไปด้วยว่าเราอยู่เมื่อไหร่ไม่ได้อยู่ตอนนี้อยู่ตะกี้นี้เห็นไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม ใส่ก็ได้ใส่เพื่อบอกเวลาแต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้ฝรั่งเขาก็รู้อยู่ดีว่าทำไม ตอนนี้อยู่ไหมไม่อยู่แล้วอยู่เมื่อตะกี้นี้ มีการเปลี่ยนเวลานี่ตรงตามกฎข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่สอง ส่วนกฎข้อที่สามบอกตัวเชื่อมประธานเปลี่ยนหรือลักษณะของประธานเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ ประธานไม่เปลี่ยน I เหมือนเดิม I เหมือนเดิมนะประธานไม่เปลี่ยน I เหมือนเดิมแต่คราวนี้มันบวกเข้าไปอีกหน่อยเขาบอกว่ามันเป็น I and you เพิ่มขึ้นมา ถามว่ากริยาใส่อะไร ฮะ อ่ะพี่เว้นประโยคเดิมเลยแต่คราวนี้มัน มันบวกทั้งหนึ่งเองอะมันมีมันเอาทั้งอะไรฮะ I ด้วยแล้วก็ you ด้วยถามว่ากริยาใส่อะไรดี คือ น้องน้องก็ฉลาดอยู่แล้วน้องก็บอกว่าอ้าวก็มันเป็นสองคนไงพี่สองคนก็ใส่ อ่าเออถูกถูกต้อง เขาบอกว่านี่อ่ะเป็นลักษณะของ ลักษณะของอะไรฮะตัวเชื่อมประธานเปลี่ยน คือทำไมมันมี and บวกเข้ามาด้วย เออมันมี and บวกเข้ามา มันมี and บวกเข้ามามันก็เลยทำอะไรฮะทำให้ลักษณะของ ประธานเปลี่ยน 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 โอ้ย ดีกว่านะครับไม่เอาเสียเวลาเลยนะครับหลังจากที่น้องๆทำไมครับได้เรียนในบทที่บทตอนนี้เราเรียนบทอะไรอยู่น้องจำได้ไหม <laughs> ต้องทวนก่อนใช่ไหมเรียนบทที่ห้านะครับเรียนบทที่ห้าเนอะเรามาทั้งหมดห้าขั้นและห้า step บทนี้เรากำลังเรียนเรื่องอะไรครับ sen sentence เนอะเรากำลังเรียนบท sentence กันอยู่แล้วเราก็เรียนในหน่วยที่ ห้าจุดหนึ่ง จบไปเรียบร้อยละจำได้ไหมเป็นเรื่องอะไรเรื่อง อะไรฮะ element of sentence ใช่ไหมเรียน element of sentence เสร็จแล้วก็คืออะไรองค์ประกอบของประโยคแล้วเราก็ลองทดสอบทำแบบฝึกหัดไปยังฮะทำไปแล้วง่ายไหม ง่ายนิดเดียวใช่ไหมโอเคง่ายนิดเดียวนี่คือยากเยอะยากเยอะยากที่เหลืออ่ะทีนี้ก็อย่าเสียเวลากันเลยดีกว่านะครับวันนี้ก็ เรามาขึ้นในบทกันที่ ห้าจุดสอง ตามสัญญาอย่างฉับไวเลยนะครับอ่ะบทที่ ห้าจุดสอง ที่วันนี้จะมาเรียนกันนะครับ เรื่องอะไรเอ่ยอ่านซิอ่ะ Agreement of subject and verb ใช่ไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่อย่างที่พี่บอกนะฮะค่อนข้างมีเนื้อหาสาระที่ยากหน่อย นะ ต้องจำเยอะหน่อยกฎข้อยกเว้นจิปาถะอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้น้องๆทำความรู้จักกับมันก่อนนะฮะก่อนที่เราจะมาลงลึกกันในรายละเอียดว่าบทนี้มีอะไรเป็นยังไงทำยังไงมันรู้จักมันก่อนดีกว่ามันคืออะไรดีนะฮะเพราะยากนิดหนึ่งและอย่างบทนี้พี่ให้ความสำคัญมากเลยค่อนข้างให้ราคากับมันพอสมควรทำไมรู้ไหม เพราะว่าในในสิบกว่าปีที่ผ่านมา ถ้าน้องลองไป เปิดข้อสอบเก่าๆดูนะปีไหนที่มันมี error มี error นะรู้จักข้อสอบ error ไหม ข้อสอบ error ปีไหนที่มันมีข้อสอบ error นะฮะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยทุกๆปีนะจะมี error สักประมาณหนึ่งข้อที่มันเช็คความรู้ของเราเกี่ยวกับ agreement นี่เรื่องจริงนะ ทุกๆปีเลยเขาบอกว่ามันจะมีอยู่สองเรื่องที่ชอบมาบ่อยๆเจอบ่อยๆคือเรื่อง article a and the นี่มันออกบ่อยมากเชื่อไหมแล้วก็เรื่องนี้ฮะ agreement เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำข้อสอบ error อย่างไม่ error คือเราไม่ error ไงเราไม่ตายเราชนะมันเราเอาชนะข้อสอบได้เราต้องรู้เรื่องนี้ก่อน เชื่อว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าน้องใส่ใจแล้วก็ทำความรู้จักแล้วก็เข้าใจมันดีแล้วเนี่ยชนะข้อสอบแน่ๆนะฮะชนะแน่ๆเราจะไม่ error ข้อสอบต่างหาก